อร่อยเนาะร้านเนี้ย
อืมอิ่มมากเลยอะแก
ไปเรากลับบ้านกันดีกว่านะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
มีอะไรหรือเปล่าขวัญ
แกดูนี่ดิ มีคนเขียนจดหมายด่าเรา ว่าเราไม่มีมารยาท
ฉันขอดูหน่อยสิ เฮ้ย
คนพวกนี้มันอะไรกัน สงสัย อยากจะมีปัญหากับฉัน
ขวัญ ฉันว่าเรารีบไปจากที่นี่ดีกว่านะ
ไม่ มันกล้ามาด่าฉัน แบบเนี้ย มันต้องเจอสั่งสอน
นี่แกจะทำอะไรอ่ะ
ฉันก็จะอัดคลิป ประจานพวกมันไง
ขวัญ แกอย่าทำแบบนี้เลยนะ
แกเงียบไปเลยอุ๋มอิ๋ม สวัสดีค่ะทุกคน คือเรามาจอดรถในซอง ตรงที่หน้าเติมลมอะค่ะ แล้วเราก็ไปกินข้าวกับเพื่อน หลังจากที่เรากินข้าวกับเพื่อนเสร็จเนี่ย เราก็กลับมาที่รถ พีคในพีคค่ะ รู้ไหมคะ ว่าเราเจออะไร นี่ค่ะ มีคนเขียนจดหมายด่าเรา เดี๋ยวเราจะอ่านให้ฟังนะคะ <coughs> จอดรถทิ้งไว้แบบนี้ ไม่ได้นะ เกรงใจคนอื่นบ้าง นี่ค่ะ คืออะไรคะ เราก็จอดรถในซองไหม คุณจะมาเติมลม หรืออะไรคะ แน่จริงก็มาเจอกันต่อหน้าดิ ไม่ใช่มาเขียนจดหมายเนี้ย แบบนี้ไม่กล้านี่หว่าเฮ้ยไปก่อนนะคะ บาย ต้องโพสต์เลย
ขวัญ แกทำแบบนี้มันไม่ดีนะ
ฉันไม่สนใจหรอก ไปกันเถอะแก
พี่เล ดูนี่สิ ผู้หญิงคนนี้เป็นเจ้าของรถคันที่จอดตรงที่เติมลมแน่ๆเลยพี่
นี่
จอดรถทิ้งไว้แบบนี้ไม่ได้
นอกจากเขาจะไม่สำนึกแล้ว
เกรงใจคนอื่นบ้าง
เขายังอัดคลิปว่าพวกเราอีกเหรอ
นี่ค่ะ
ทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ย อ้าว เจ้าของรถไปไหนแล้วเนี่ย แล้วแบบนี้ เราจะเติมลมรถยังไงอ่ะ
รอไปก่อนนะพี่เล เดี๋ยวเขาก็คงมาแหละ
อืม นี่มันก็นานแล้วนะ ทำไมเจ้าของรถยังไม่มาอีกเนี่ย ลมรถเรายิ่งอ่อนๆอยู่ ธุระเราก็ต้องรีบไป
งั้น เราไปเติมที่ปั๊มข้างหน้าดีไหมพี่ หนูจำได้ว่าข้างหน้ามีปั๊มอยู่นะ
อืม งั้นก่อนไปอ่ะ ขอฝากอะไรเตือนสติเขาหน่อยละกัน
ช่างเขาเถอะพี่ อย่าไปสนใจเลยคนแบบเนี้ย
อืม พี่ก็หวังว่าสักวัน เขาคงจะคิดได้นะ ว่าสิ่งที่เขาทำอ่ะทำให้คนอื่นเดือดร้อน สั่งอาหารดีกว่า
พี่คะ
เฮ้ย ขวัญ เกิดเรื่องใหญ่แล้ว
อะไรของแกอุ๋มอิ๋ม
ก็คลิปที่แกโพสต์ด่าคนเขียนจดหมายเมื่อวานไง ตอนเนี้ยคนแชร์เป็นหมื่นแล้วนะ
จริงเหรอ แสดงว่าคนในโซเชียลจะต้องเห็นด้วยกับฉัน แบบนี้ ทัวร์กำลังลงเลยสินะ
ใช่ ทัวร์กำลังลง
ลงพวกมันใช่ไหม
ลงแกนั่นแหละ
อะไรนะ ทัวร์ลงฉัน
ใช่ แกดูนี่
คนอะไรเห็นแก่ตัว
ไม่คิดถึงคนอื่นที่เขาจะมาเติมลมหน่อยเหรอ
จอดรถแบบนี้ได้ไง ไม่มีมารยาทเลย
ล้างรถบ้างนะ
เป็นลูกเจ้าของปั๊มมั้ง
เฮ้ย มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงอะ
เห็นไหม ฉันบอกแกแล้ว ฉันเตือนแก แกก็ไม่ฟัง เฮ้ย ขวัญ ที่จอดก็มีตั้งเยอะแยะอะทำไมแกมาจอดตรงนี้
ก็ตรงเนี้ยมันใกล้ร้านข้าวนี่นา
แต่ว่า นี่มันเป็นที่จอดเติมลมยางนะ แกไม่กลัวคนอื่นเขามาเติมลมหรือไง
โอ๊ยอุ๋มอิ๋ม เราจอดแค่แป๊บเดียว เราไปกินข้าวเสร็จอะเดี๋ยวเราก็กลับมาแล้วไปกินข้าวกันเถอะฉันหิวแล้วเนี่ย แก ฉันไม่น่าทำแบบนั้นไปเลยอะ ตอนนั้น ฉันก็ใจร้อนไปหน่อยอะ เลย ทำอะไรไม่ทันคิดเลยอะ
ไม่เป็นไรนะแก ถือว่าเป็นบทเรียนแล้วกันนะ ครั้งหน้าถ้าแกจะทำอะไรอ่ะแกก็ต้องคิดให้ดีๆก่อนนะ
อืม